สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ครับต่างจังหวัดก็อากาศดีนะครับหนาว อากาศดีครับ อากาศเย็นนะครับสดชื่น เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดู หิ้งพระนะครับ ของพ่อผมกันนะครับว่ามีอะไร ที่น่าส่องไหมนะครับเดี๋ยว เราไปดูกันครับ สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็มาดู หิ้งพระ พ่อผมกันนะครับว่ามีอะไร มีพระอะไรนะครับที่น่าสนใจบ้างนะครับ นี่ครับว่ามีพระอะไรที่ เราจะไปส่อง กันได้นะครับเดี๋ยว อันนี้นะครับหลวงพ่อคูณหลวงปู่ทวดนะครับพระสังกัจจายนะครับหลวงปู่อี นะครับพระบูชานะครับเดี๋ยว นี่ วันนี้พระกล่อง มาดูดีพระกล่องอะไร จตุคาม อ๋อนี่นะครับมี หลวงปู่ทวดนะครับวัดของขันพระของขวัญนะครับวัดห้วยมงคลนะครับ ที่ผมเคย ทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ นี่ครับเอาองค์นี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ พระของขวัญนะ ที่ผมทำคลิปนะครับเห็นถามกันหลายท่านนะครับ ที่เป็นปีและพิธีดีๆหลังต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ หลังเป็นแบบนี้เพราะอะไรหลังเป็นรูปหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับเพราะอะไรเพราะพระรุ่นเนี้ย สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2537นะครับพ.ศ. 2537นะครับแล้วก็ คือก่อนที่จะมีการสร้างหลวงปู่ทวดสกองค์ใหญ่นะครับปีสร้างปี37นะครับ เนื้อว่านนะครับผสมผงเหล็กไหลนะครับ ก็คือพิธีดีแล้วก็ พอปีสร้างปี37เสร็จ ก็คือยังไม่ได้เปิดให้บูชานะครับ แล้วก็ พอมีพระสร้าง มีพระรุ่นไหนที่สร้างต่อมานะครับก็ จะเอาพระรุ่นนี้ ไปเข้าพิธีปลุกเสกด้วยนะครับก็ร่วมๆนะครับร่วมๆเกือบ20ครั้งนะครับที่เอาไปพิธีปลุกเสกร่วม คือเสกหลายครั้ง เสกหลายครั้งไม่พอแล้วตอนนี้พอสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่เสร็จก็เอาพระรุ่นนี้ไปใส่ ไว้ใต้ฐานหลวงปู่ทวดสกที่องค์ใหญ่นะครับนี่ แล้วตอนนี้พอเลิกงามยามดีนะครับสร้างปี37แล้ว2537แล้วพอปี2553ครับก็เลยเอาพระรุ่นเนี้ย เพิ่งจะทำกล่องออกมาแล้วก็ใส่พระรุ่นเนี้ย เปิดให้จำหน่ายนะครับปี2553นะครับราคาตอนนั้นน่าจะอยู่ที่กล่องละ50 บาทนะครับ ที่ผมว่านะครับ เป็นพระที่เกือบจะมีกันทุกบ้านนะครับเพราะนะครับตอนนั้นนะครับหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่อ่ะ ก็คือเหมือนเป็นสร้างเป็นเหมือนแลนด์มาร์กนะครับเหมือนแลนด์มาร์กของ ประตูสู่ภาคใต้ในตอนนั้นนะครับเนาะใครๆก็ไปกราบไหว้แล้วก็เหมือนต้องมี สิ่งของติดไม้ติดมือนะครับแล้วหลวงปู่ทวดรุ่นเนี้ย คือ วิธีก็ดีแล้วก็ มวลสารก็ดีนะครับแล้วก็ใส่ไว้ใต้ฐานหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่เนาะเขาก็เลยทำกล่องเป็นรูปแบบนี้นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ทำกล่องเมื่อปี53นะครับ2553แล้วก็เอาพระที่สร้างปี37ใส่เข้าไปเสกมา20ครั้งนะครับแล้วก็ไว้ใส่ไว้ใต้ฐาน หลวงปู่ทวดสกองค์ใหญ่มา สักพักใหญ่ๆนะครับให้คนกราบไหว้นะครับแล้วก็ถึงจะมาเปิดให้บูชากันนะครับที่เขาถามกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆถามกันมานะครับนี่นะครับต้องเป็นหลังอย่างนี้นะครับ เนื้อว่านผสมผงเหล็กไหลนะครับนี่ครับ เรามาแกะดูกันนะครับ นี่นะครับนี่ ครับ เนื้อหาจะเป็นโซนนี้เลยนะครับนี่ครับ เนื้อว่านนะครับ ผสมผงเหล็กไหลนะครับจะเป็นคราบอย่างนี้ครับ นี่ครับหลัง พระนะครับ เปิดให้บูชาปี2553จริงอย่างที่แจ้งไปนะครับแต่พระว่างเมื่อปี2537นะครับ ก็เกือบ30ปีนะครับนี่ครับต้องมีคราบน้ำว่านนะครับ แล้วพระวัดห้วยมงคล เป็นพระ หลวงปู่ทวดอีกวัดหนึ่งที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะหนึ่งนะครับเนื้อว่านอ่ะ ว่านมงคลที่ทำหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะก็คือใช้สูตรเดียวกับวัดช้างให้นะครับ แล้วก็ วัดห้วยมงคลอ่ะเหมือนมีประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวพันกับหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับ เกี่ยวพันกันนะครับก็คือเป็นวัดอีกวัดหนึ่งนะครับที่เกี่ยวพันกับหลวงปู่ทวดท่านนะครับ นี่ครับท่านเลยมีการสร้างปู่ทวดองค์ใหญ่สกขึ้นมานะครับ นี่ครับ เป็นอีกวัดหนึ่งที่พิธีดีเนื้อหาดีแล้วก็เล่นหาได้สนิทใจนะครับวัดห้วยมงคลนะครับ ถึงเป็นพระใหม่ก็จริงนะครับ นี่นะครับ นี่ปู่ทวดสกนะครับ ส่องไหมครับส่องสักหน่อยเนาะ จะได้ ไหนๆก็ อันนี้กันแล้วนะครับเดี๋ยวเอากล้องก่อน ส่องความคมนะครับ ของพิมพ์นะครับนี่ครับ พิมพ์นะครับเนื้อหานะครับความคมนะครับ แล้วก็คราบมวลสาร นะครับคราบน้ำว่านนะครับ นี่ครับนี่ คราบน้ำว่านนะครับนี่มวลสาร นี่นะครับ นี่ โอเคนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามนะครับไว้ส่องพระ ด้วยกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ